สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สงสัยคนใกล้ตัว คิมเบอร์ลี คาดคนใกล้ชิด ขโมยกระเป๋าแอร์เมส รวมมูลค่า 2 ล้านกว่า ข่าวสดบันเทิงออนไลน์ได้สอบถามถึงเรื่องราวดังกล่าว ไปทางผู้จัดการของนางเอกสาว ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวเล่าว่า กระเป๋าหายไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันไม่ได้หายไปทีเดียวเลย มันค่อยๆหายไป คิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิด และรู้ความเคลื่อนไหวว่าน้องไม่อยู่คอนโดช่วงไหน ไปงานต่างจังหวัดเมื่อไหร่ และบวกกับช่วงจังหวะที่ทราบว่าตอนนี้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์คริสเตียนดิออร์ แน่นอนว่าช่วงนี้ยังไงน้องก็ไม่เอากระเป๋าแอร์เมสออกมาใช้ และที่น้องรู้ว่ากระเป๋าหาย เพราะว่าอยู่ๆน้องก็ไปเปิดตู้ที่เก็บกระเป๋า ถึงได้รู้ว่ากระเป๋าหายไป ซึ่งคิดว่าน่าจะหายไปตั้งแต่กันยายนถึงตุลาคมแล้ว เราจึงไม่คิดว่าจะได้กระเป๋าคืน ผู้สื่อข่าวถามมีสงสัยใครเป็นพิเศษไหม ผู้จัดการคนเดิมเผยว่าคาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิด ซึ่งเราได้แจ้งความเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการไต่สวนของเจ้าหน้าที่ อีกสาเหตุที่เราคิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวเอาไป เพราะคอนโดน้องต้องใช้การสแกนลายนิ้วมือและกดรหัส แน่นอนว่ามีคนที่รู้อยู่ไม่กี่คน พอบอกมูลค่าได้ไหมว่ารวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ ประมาณ 2 ล้านกว่าบาท เป็นกระเป๋าที่น้องซื้อเองทั้งหมด และคนที่เอากระเป๋าไปต้องเป็นคนที่พอรู้ข้อมูลกระเป๋า รู้ว่าสีนี้เป็นสีที่หายาก คือตอนนี้เราไม่ได้หวังที่จะได้คืนแล้ว เพราะหายไปสักพักแล้ว เราจึงไปแจ้งทางร้านขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองว่า ถ้าเจอแบบนี้แจ้งกลับมาที่เราด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ